โรงแรมสุรินทร์มาเจสติก จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
และนี่คือโรงแรมที่พักของเรานะคะ มีจักรยานด้วย พาไปปั่นเที่ยวชมเมืองได้นะคะ ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว ต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ มาค่ะ ห้องสองหนึ่งสี่นะคะ ก็อยู่กับเจโชคนสวยนะคะ เจโชไขเลยค่ะ
ไขก่อนจ้า
มาค่ะ เป็นไง ห้องสว่างน่าอยู่ มีคนสวยนั่งเป็นนางแบบให้นะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ จากตู้เสื้อผ้าไปก็เจอตู้เย็นชั้นวางของ ชุดเครื่องชากาแฟ หม้อต้มน้ำร้อน โต๊ะอ่านหนังสือกว้างดี มีปลั๊กไฟด้วย แล้วก็วิวนอกห้อง อันนี้เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ เสียใจมากไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา โอ้ยมีแบบเหมือนทะเลสาบ ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีชุดอุปกรณ์ตามนี้
มีหมวกอาบน้ำ มีคอตตอนบัด มีโฟมบาธเอาไว้ใช้กับอ่างอาบน้ำ แล้วก็แชมพู แล้วก็มีสบู่สองก้อน
มีไดร์เป่าผมในห้องน้ำ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ ปลั๊กไฟก็อยู่ที่มุมห้องนะคะตรงนี้ ข้างโรงแรมก็จะมีคล้ายๆตลาดอะค่ะ เป็นต้มลาบก้อยอะไรอย่างนี้ แทบทุกร้านเลยอะ มีขนส่งด้วย วินรถตู้ จากโรงแรมมานะคะ แล้วเราก็เข้าร้านนี้ค่ะ ตามสั่งค่ะ สามชั้นทอดน้ำปลา ตัวนี้กะเพราปลาดอลลี่นะคะ แล้วก็อันนี้กะเพรากุ้ง ตำสั่งตามพร้อมกัน เก๋
ใช่แล้ว
ๆหมูทอดน้ำปลาค่ะ มาพร้อมน้ำจิ้ม อื้อหือ น่ากินมาก อันนี้กะเพรากุ้ง และนี่คือกะเพราปลาดอลลี่